เฮ้ยทุกคนไก่ป้านี่ เรียบร้อยเลยนี่ เรียบร้อย โดนหัวคักไปอย่างคนนี้ ท่านตายแล้วนี่ มาแล้วทุกคนเลย มาแล้วเป็นไก่แม่ทุกคน เข้าหูคักไปอย่างทุกคน สบายดี สบายดีเมื่อทุกคนที่เข้ามารับส้ม ออกมาหากินข้าวป้ามันนี่ก็ได้ทุกคนนะ ตอนนี้ได้แต่แจ้วมาทุกคนตามแจ้วมา ไปหากินข้างหน้าหมูหัวสิได้ยังละ กันบ่ได้อย่างกับจ้ำแจ้ว แต่ตอนนี้ออกไปหาก็ทุกคนนะ มาคนเดียวมานี่ มานอนคืนนึง มื้ออื่นกลับ ไปทุกคน ว่าสิได้อย่างมากินแล้วมื้อนี้ ล่าเพื่ออยู่ อยู่เพื่อกินทุกคนเอาไป ไปรับชมน้องกัน ที่มีนกมีหนูให้ล่าอยู่บ่ล่ะมัน ที่เงียบแท้ มีแต่ลม บ่โดนทุกคนเนี่ยยิ่งไปบ้านนึงล่ะ ยิ่งบ้านนึงแล้วบ่โดนโอ้บ่ตกเลย นี่บ่สูง นี่เป็นนกกระแซวทุกคน สิลงมากินน้ำอยู่นี่ เป็นบ่อน้ำนี่ ไก่ป่า มันแล่นสอดสอดสอดไป เฮ้ยทุกคนไก่ป่านี่ เรียบร้อยเลยนี่ เรียบร้อย โดนโหคักไปอย่างคนนี้ ท่านตายแล้วนี่ มาแล้วทุกคนเลย มาแล้วเป็นไก่แม่ทุกคน นี่ เข้าโหคักไปอย่างทุกคน นี่ เต็มแม่เลยโหคาดเลยทุกคนเลย มาแล้วทุกคนมาแล้ว โหคาดเลยป้าตะ ยิ่งบ้านแรกบ่โดนทุกคนเลย บ่โดนแบบหน้าเลยซื้อบ้านแรก ตามบ้านโซ นำมาไก่เติบทุกคน บ่ทันตายด้วยนี่ นี่ เต็มแม่เลย โอ้เลือดหยาดปุ๊บๆเลย มาแล้วมาวันนี้ทุกคนเลย มาใกล้ป้ายแล้ว เสื้อลายมีแต่สีนี้ทุกคนมีแต่สีน้ำตาลใกล้ป้าตัวแม่ ตัวผู้เสื้อลายจะแดง มันใกล้ป้ายแล้วทุกคนเลยมันใกล้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อเช้าจอบมันโตนค้อนต่อทุกคนจอบตัวผู้ นี่มันซ่าหากินเมื่อกี้นะคว้าคว้า บ้านแรกโดนน่าจะ โอ้ โดนโบเต็มบ้านแรกทุกคนเลย พ่อมันยังไปสา ยิ่งกับโบไก่ไปในบ้านแรก ที่มันสิโดนเละแต่บ้านแรกไปนะ โหกุดเลยเฮ็ดบ้านสอง โอ้ขึ้นมากกับหมานเลยทุกคนเลย ไปไปกันต่อ ได้ไก่ป้าแต้มหนึ่งแล้วมั้งนี่ โอ้ โอ้มาทางนี้เห็นขี้เห็นสองโพดเลยทุกคนเลยนี่ นี่ขี้เห็นนี่นะ โอ้แสดงว่ามีเห็นอมตัวแถวนี้ เห็นสองกองแล้วไม่ไหม้เลย โอ้ เห็นมันกินยังวะ ไก่หลายป่านี่ทุกคนเลย เดี๋ยวสิจบไก่พูต่อเมื่อกี้นี่ก็หันอยู่ ไปไปกันต่อ เห็นเห็นมันกินมาใหม่ทุกคน กินใหม่ๆเลยนี่ จังมากเนี่ย ใหม่เลย จักมากอย่างทุกคนนะ เรียบร้อยแล้ว แต้มสองเป็นตัวกระเล่น กูตกพวก แต้มแรกห้องเป็นใกล้ป้า แต้มสองเป็นตัวกระเล่น นี่ สองแต้มเลยทุกคนนะ ตัวแรกไก่ป้าตัวสองก็เล่นเนี่ย ไปไปกันต่อ โอ้ยเกือบได้ตัวที่สองทุกคน ใกล้แหมเมื่อกี้นี่ก็ได้ นี่ยืนในขี้หินนะแค่โม้ยนี่ เฮายืนอยู่เพราะมันมันไกลพอทุกคน เกือบสี่สิบเมตรเลยบุกล้ายิ่งพวก นี่มันยืนอยู่นี่นี่มันมาหากินน้ำอยู่ในถ้ำมันนี่ โอ้เจ้าไปบินปื้นขึ้นไปพ้นเลย เออเสียดายคน ท่านจะสองโตเลยเมื่อกี้เกือบได้ยิงเมื่อกี้เนี่ยแหลนนำมาลัดนะฮะ บินปื้นขึ้นซะ โอ้ เสียดายว่ะ ตัวพวกใหญ่เลยแกแม่เมื่อกี้เลย โอ้ อยากซ่องไก่พัดป้าหมูมั่นใจทุกคนนะ เวลาเห็นไก่ๆเนี่ยโบบินนะยืนแก่อยู่ เขาชอบมันแลนไป โอ้ ไก่สินได้ยิ่งแล้วกินนี่ฮะ บินซะ เสียของเลย โอ้เสียดายเสียดาย เจอตัวแล่นก่อนตัวแล่น โอ้นี่โกนไม่ก็บกนี่ ยิงโบทันกินนะแล่นก่อน โอ้ย มันแล่นเข้าโกนขึ้นโอ้ ยิงท่านเนี่ยโบเลยเลยทุกคนนะ ขึงรับไม่บกนี่ในมองเลย โอ้ มันแล่นกลับเข้าโกนโอ้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดทุกคน แล่นซ้ำแขนเลย โอ้ย ยิงบ่ทัน ประมาณซ้ำแขนนี่แล่นทุกคนนะบ่ใหญ่ปานใด โอ้ไม้กระบอกนี่มันใหญ่เด้ แม่มันก็ไปจะออกมาเลยโกนไก่ตึ๊บเลย โอ้ แขนซ้ายจังน้อยนี่เซ็ตนะ มันบ่มีทางขึ้นทุกคนเลย มันกกบกนี่มันใหญ่เกินพวกเคิงล่ำพวก เฝ้าก็คือสิบ่ออกมาทุกคนนะ โอ้ เสียดายเด้ ไปไปกันต่อ คำเลยทุกคนนะ ไหว้กลับที่พักครับ เมื่อหาให้อยู่ให้กิน ผ่านสองแต้มมันนี้ก็ได้ ไก่ป้ากับกระเล่น ท่านนี้ก็มาละ หมดที่พักไปที่เรียบร้อย โอ้ เมื่อยเมื่อย แรงเขาสิได้นอนนี่ละคนเดียว โอ้เดี๋ยวนั่งพักจะเข้าก่อนคน ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่ไหวหมดแห้งเลย อ่ะดักไฟเฮ็ดกินก็ทุกคน <coughs> ส่งแต้มเบาๆมื้อนี้ก็ได้ เต็มแหม บักง่ายทุกคนเลย โหคาดเลย โหแตะนะพอถึงก็โหคาด ตีนไก่ป้าตั้งก็ตีนไก่บ้านเคียงนี่ แลบๆนะ เอา เอาสิปิ้งเมื่อโตทุกคน เดี๋ยวจี้ก่อน มันถอนคนง่ายทุกคนนะถอนคนง่ายก็ไก่บ้าน ไก่บ้านน่ะต้มน้ำร้อนแล้วก็จุ่มถอนถอนง่าย ไก่ป้านี่ถอนคนง่ายเลยถอนอ่ะ เดี๋ยวก็มาจี้เล่มน้ำลัง ไก่บ้านนี่แนะนำให้ จุ่มน้ำร้อน มันจะคนโบ้โบลาย ปิ้ง ปิ้งเบิดโตเลย รับรองแซ่บแน่นอน ขันลาบกินกับสุดยอดนี่กันทุกคนเลยไก่ป้านะสีนมันสีส้มๆลาบก็แซ่บ แต่มันหาสิปิ้งมัดโตเลย โอ้สีนขาวงามเลยนี่ โหบักเทมเขาก็ถือมาทุกคนนะ ตามหูกระเทมก็ สีมัก ชูรสเกลือหัวกระเทียม มันหอมเลย หอมไปเลย นี่ ไป ไปปิ้งกันเลย โอ้ แซ่บแน่นอนทุกคนเอ้ยปิ้งไก่ป่านี่ ครั้งแรกที่เคยปิ้งเมื่อโตนี่ เคยกินแต่เฮ็ดลาบ นี่ ขำลงขำลงหกโมงเลยทุกคนนะ ยังแต่เห็นแสงบ่งามไปเลยแหละภาพก็ได้ เอาปีนจะเข้าอู้ เหลืองอาราม หน้าตาน่ากินที่สุดทุกคน โอ้แซ่บแน่นอนมันนี่ฮะ โอ้หอมเลยทุกคนเอ้ยนี่ สุดยอดเลย โอ้ย หอม ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ละ แต่ว่าตะเวนก็ค้ำมับๆลงเลยทุกคนนะ เหลืออีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์สุก แจ่วกะแจ่วมาเล่นตามมาแต่บ้านผู้ ปิ้งไก่สุกนี่กินเลย ไปขำเลยทุกคนพร้อมกินบ้านนี้ โอ้โห เป็นแต่แซ่บ พอจะขึ้นกินอยู่เทิงที่พักปัด มันขำเลยทุกคนอะ แสงเริ่มหมดละ กล้องบ่มีแฟต มามามาทุกคนมา กินข้าวด้วยกันมาปิ้งไก่ป้ามา เขาอยู่ป่ามานี่ อืมหอนๆเลย เจียวกับเจียวตำใส่มักเล่น ตำมาแต่บ้านทุกคนนะ ยังไม่สิเหมาะเจาะป่านนี้ มามาทุกคนมากินข้าวด้วยกันมา เดี๋ยวมื่นไปรัดสาวต่อ ใกล้ต้นค้อน ลองมันขามาก่อนเลย อือหือ อืมครับครับครับ มาแล้วมาแล้วทุกคนนะ กินน้ำกันนะ อ่ะคำพอดีทุกคน อีกข้าวอิ่มคำพอดีมืดพอดีแล้วคลิปนี้กะ เอาไว้แค่นี้ก่อนทุกคนคำเลย ขอบใจที่รับชมแต่ต้นจนจบ คลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคน ตะเว้นแดงตะเว้นตกแล้ว